ฝันว่าคือจังเพิ่นเอาบักแตงโมนี่ล่ะมาให้
อ๋อ
รถยนต์หนึ่ง
ว้า
โอ้หน่วยกลมๆเต็มรถ
ไอ้ เต็มรถเด้อว่า
อืม
แต่ว่าห้วยคือแม่นเลขอันสิมีศูนย์บ่ซั่น
ครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม ย้ำโค้งสุดท้าย ของปู่เม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นแนวทางทางช่องเป็นสื่อกลางให้ซื้อครับ เอฟ ซี ครับ ก่อนที่ไปชมคลิปของปู่เม็ดเดียวนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับ ท่านจะบ่พลาดข่าวสารต่างๆจากทางช่องของพอสวยพารวยผู้ต่อพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมต่อต่องวดด้วยครับเด้อ มาฟังปูปฏิวัติสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ปูเน้นไปที่ห้าสองตัวเดียวคือหกห้าสองแต่ว่าปูเน้นห้าสอง ครับเนาะ สองหกแปดนี่เป็นเลขฝันครั้งแรกนะครับ เอฟ ซี ครับกับห้าเจ็ดนี่ ไปฟังปูปฏิวัติสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมนะ เนาะ ว่าปูเพิ่นบอกว่าจังไดเนาะครับเนาะอันนี้คือคลิปต่องวดครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ฟันธงโค้งสุดท้าย เอฟ ซี ครับผม เป็นกุฏิของปู่นะครับเนาะ แวะครับไปเอิญปู่จะข้าวก่อนครับ เพราะว่ามันบ่ายโมงอะเนาะปู่เพิ่นอาจจะพักผ่อน สิมารบกวนเพิ่นอีกบ่มื้อนี้ ลูกศิษย์ลูกหากันนอนเต็มหน้าบ้านอยู่หน้าโอ้หน้ากุฏิอยู่ครับพี่ครับผม ปู ปู มารบกวนปูอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ถือโอกาสมาย้ำโค้งสุดท้ายให้ปูเว้าสู่ฟังเทศนาสู่ฟัง ครับซี่ครับผม
เจ็ดแปดสองมันมา
ครับ
ครับผม
บาดนี้ก็แปดหามาล่ะ
อืม
ครับผม
เขาเราเขาเจ้าเรา ปู่ก็จับคำว่าเขาเจ้าเราไอ้มาว่าให้คุณพ่อสวัยฟังนะ
ครับ
อืม
เขาเจ้าเราเอาตั้งแต่หางมันไปซื้ออ่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็แปดสองสองแปด
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
อ่ากับอัน แปดห้าห้าแปด
ครับ
มันก็ไปถึงไอ้ศูนย์สี่อันเด้
อืมเพิ่นเพิ่นเอาแต่สองตัวเพิ่นบ่สามตัว
อืม
สามตัวมันก็เอาอยู่แต่ว่าเพิ่นอันอันเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นบ่ซื้อตัวทั้งหน้า
อ๋อครับผม
อืม
ปู่พุทธที่เจ้าถึงแล้วก็ซื้อยอดหลังนำมาซั่น
อ๋อครับ
มาเนี่ย อ่า เพิ่นมามึก จะแม่นมืออันว่างสี่มือที่ผ่านมาล่ะ
อืม
มาเนี่ย ปู่เยี่ยมหลบไปกับอันหลวงพ่อนี่เรามาจากภาคใต้
อ๋อครับ
โอ้
อ่า เรากับพรรษาหลายแล้วล่ะพรรษาหลายกับปู่อีก
ครับ ครับ
โอ
สิบกว่าพรรษาพุ่น
ครับผมอืม
้
เราอันไม่เยี่ยม
อืม
แต่ว่าเราก็ยกให้ปู่ปู่อันเป็น ครูบาอาจารย์นะพรรษาหน่อยกะยา
อืม
โอ้โห
เพราะว่านั่นช่วงนั้นปู่อัน อ่า ปู่บ่ค่อยสำบาย
ครับ
ป่วยเป็นหลายโรคนะบัดนี้ปู่เราไป
อืม
บ่ได้สันเข่าสันเนื้อสัตว์อหย่างนะ
ครับผม
ปู่เราไปสันแต่สมุนไพรวางอยู่ปราสาทนะ
ครับผม
แล้วเราศรัทธาขอนี้ติ
อืม
โอ้
อืม
ครับ
บัดนี้เราก็เลย
อืม
มาเยี่ยมแล้ว
<laughs> ไม่เยี่ยมปู
อ่าเออ เราไปอยู่อันสุราษฎร์บ่คือปู่ เออสุราษฎร์ไป
อืม
ทางภาคใต้ได้สิบห้าพรรษาพุ่นนี่
ป๊าดโถ
สาธุ
อืม
ตั้งแต่ไปอยู่สุราษฎร์
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเราถวายที่ให้เรา สิเฮ็ด สร้างวัดเพราะฉะนั้นเราก็เลยมา
อืม
อ่าเล่นน้ำมัน ครูบาอาจารย์
ครับ
อืม
ก็
ผม
อ่า เราก็เคารพกันซื่อดอก
ครับ
อืม
เออก็จะแม่นนั่นเพราะว่าคันสิบ่อีหลี
ผมครับ
ไอ้ปู่เพิ่นล่ะเป็นครู <laughs> เราเพิ่นล่ะเป็นครูบาเพราะว่าเพิ่นสิเอาพรรษาใส่น่ะ
ครับผม
อืม
วันนี้ไอ้เมื่อคืนนี่ปู่ฝันซะ
โอ
โอ้
้
อัน
เกือบ
อืม
ฝันนั่นไอ้
เกือบพลาด
อืม
<laughs>
ฝันว่าคือจังเพิ่นเอาบักแตงโมนี่ล่ะมาให้
โอ้
รถยนต์หนึ่ง
ป๊าด
โอ้หน่วยกลมๆเต็มรถ
ไอ้ เต็มรถเด้อว่า
อืม
แต่ว่าห้วยคือแม่นเลขอันสิมีศูนย์บ่ซั่น
ครับ
ไอ้ไอ้ คิดในใจดอก
ครับ
ครับผม
ไอ้เพิ่นเอาบักโม่มาคนไหน คนลงคนลงกับปูอยู่นี่เด้อบ่ซั่นไอ้ รีบบ่ซั่น
โอ
ไป้แล้วนะ
อืม
เอามาเต็มหน้ากุฏิปูเนี่ย
ครับ
ขนมาไว้ว่างไว้เดินนี่เลย
เพิ่น กองไว้เลยนะเพิ่นเอาผ่านเอ่อเต้นเขียวๆนะ
ครับ
ครับ
เพิ่นกองไว้กองไว้นั่นนะปูรีบเด้อบ่ซั่นอันกองไว้นั่นล่ะอัน คันมีญาติโยมมาแล้ว จังให้เพิ่นถวายให้ปู่บ่ซั่น
อ๋อ
โอ้
บัดนี้ปู่ก็เลยหูเมื่อ
ครับ
แต่ว่าปู่ก็พอได้บอกว่าป่านนั้นบ่ได้ก็เป็นวันพระนะ
ครับผม
เออโอ้
ก็ เพราะว่าปู่ไอ้ ก็เว้าเรื่องกัน อ่า เราก็เว้าเรื่องกันเราไปอยู่ภาคใต้ให้ฟังนั่นล่ะ
ครับผมอืม
บัดนี้ ปู่ก็บ่ได้ไปเว้าเรื่องความฝัน
อืม
อืม
บัดนี้ปู่ก็เลยไปเข้าไปพักผ่อนนั่น
อืม
ก็เลยคิดว่าโอ้ บักโม่มันเป็นหยังเนาะคัน คัน ที่ชัดๆคันแม่นศูนย์ก็สิแม่น
อืม
อ่า ศูนย์นั่นล่ะ <laughs> บักโม่ก็เป็นศูนย์ตัวนั้นมันเอากลมๆ
ครับ
อ่าหน่วยกลมๆ
มา เออตอนนั้นล่ะ
เขาเจ้าบ่ขนลงไว้นี่
เออมากดลงไว้นี่
ครับ
บัดนี้ถ้าสมมติว่านั่น ถ้าสมมติว่าคันคันมีศูนย์มาแล้วมันก็จะเอาไปติดไว้อัน ทางหลังมันก็จะเป็นอันสองศูนย์กับอันเอียงก็ที่อันป้ายไปนะ
ห้าห้าสองครับ
เออเออหาสองคันนั้นคันมันมีศูนย์ก็จะศูนย์ไปติดใส่เลขสอง กับเลข
อืม
แปดเท่านั้นตัวสองหกแปดนี่
อ๋อ
มันมีเท่านี้แหละแต่ว่าแล้วแต่เขาเจ้าถือนั่นหรอกว่าเลขปูมันก็ยุคอันเก่าหั่นล่ะปูก็ยิ่งไปที่อัน หกห้าสองเม็ดเดียวนั่นล่ะ
ครับอืม
คันคันมันพลิกแพลงก็คือ เพิ่นเอาบักโม่มาให้ อันที่ปูยิ่งไปเม็ดเดียวมันอาจจะเป็นห้าศูนย์เท่านั้น
โอ
ค้วามหมายของมันมีตัวนี้
ครับผมครับผมนี่แค่นี้เนาะปูเนาะ
เออปูก็ยืนยัดอยู่แน่นเก่าน่ะเลขปูมันบ่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเด้นะ
เพราะว่าเขาอาจจะว่า มันบ่เป็นสองหรอกปูนเป็นศูนย์มันสิบ้างเนาะ
จักแล้วปูก็บ่ได้
<laughs>
แน่ไปที่เลขที่เบอร์ดอกแต่ว่านั่น
ครับผม
ไอ้เขาหลดเอาคนลงคนลงมาเนี่ยนั่นเขาก็กันอยู่ดอกปูนี่เด้อบักโม่น่ะคนมาให้เฝ้าเพราะท่าน
โอ
ก็ลง้ไปเลยนะ
ครับ
บัดนี้ปูก็เลยออกมาเลย เห็นบักหน่วยบักโม่น่ะกองมีแต่หน่วยใหญ่ๆเออบัดนี้เกิดว่าห้วย
โอ้
แต่ว่าพอดีหูเมื่อเกินปูก็เลย มาคือบักโม่มันจะเป็นศูนย์มันจะศูนย์หยังศูนย์หยังอยู่หานมันคือบ่ จักที่แปลเป็นเลขได้เลขทะเบียนรถทะเบียนลากก็บ่เห็นเว้ยเห็นออกมาเลยเห็นแต่บักโม่กองเจ้งเพ่งอยู่
ครับ ครับ โอ้เด็ก
คันเออคันนั้นคันมีศูนย์มันก็สิเป็นที่ปูอันว่า
อืม
ห้าสองมันบ่ล่ะคันเอาสองออกมันก็จะเป็นห้าศูนย์ตัวนั้นตัว
ครับ ครับผม
เพราะว่าอันนั้นนั่นห้าเจ็ดมันบ่
ครับ
คันเอาเจ็ดออกมันก็จะเป็นห้าศูนย์อันนั้น
อืม
อันนั้นนั่นหกแปดคันเอาแปดมันก็จะเป็นหกศูนย์หกศูนย์มันก็ออกดูผลเนาะ
ครับมันก็สิตัวเดียวกันสองหกศูนย์มาที
อืม กับบ่ไปหยังดอก
ครับ
ก็ อันที่ปูยิ่งเป็นเม็ดเดียวคือหาสองมันมา
ครับ
ขนาดสองออกมันจะเป็นหาศูนย์ตัวนั้นตัว
ครับผม
มันก็เพิ่มแต่อัน
มันเพิ่มตั้งแต่ศูนย์เข้ามาซื้อเนาะปู
บักแตงโมมาหน่วยหนึ่งตัวตัว
ครับผมแมนอีนละปูครับผม
เพราะว่านั่นปูก็
อืม อืม
ฝันวันที่สิบเจ็ด โอ้วันที่สิบเออวันที่สิบหกเนาะ
อืม ครับ
ปูฝันวันที่สิบหกได้อัน ไอ้ฝันว่าเลขประทัดนะ
ครับ
สองหกแปด อัน
อืม
ผู้ว่าราชการ จังหวัดประเทศลาวจุดนะได้สองหกแปด
ครับ ครับ
บาทนี้เลขอันสองตัวมันหาเจ็ดมา
ครับ
ครับผม
อืม
บาทนี้ต่อมาผู้ก็ฟันว่ารถเสียดกันกับรถกระบะอย่างนะ
ตัวเลขหางกับ
ครับ
เลขรถมอเตอร์ไซค์นะหก ห้าสองแล้วก็ ปูก็ยิ่งไปตัวท้ายมันล่ะห้าสองตัวนี้ล่ะ
ครับแต่ว่ามันมีคนตายมั้ยปู
เออเนาะ
อืม
คนตายแล้วก็โจรลงกันแล้ว
ครับผมขณะผมกับไว้เลยมันมีคนตายเพราะมันมันจีเป็นศูนย์บ่นะ
แต่ว่าอัน ผู้พันบ่ได้อัน ไอ้ที่ว่าไอ้ที่เห็นห้อยรถหลายๆเนี่ยว่ามันหมดเพราะสมัยมานะท
ครับ บ่ครับผม
ี่แม่นซุ่มเพิ่นมาเอาเลขนะ
อืมแต่ว่าพวกผมมาพวกผมไปพุ่นนะครับตั้งคนผ่านมาอยู่ซื่อนะปู
โอ้ โอ้บ่ได้เข้ามา
ครับบ่ได้เข้ามาครับ
โอ้บ่ได้แวะเข้ามาครับ
อันน่ะพอดี
ก็ นัดกันเลยว่าเฮาสิมาโค้งสุดท้ายดีกว่า
หลวง หลวงพ่อเนี่ยเรามาแต่ภาคใต้
ครับ
มือนั้นเราหลดว่านั้น
อืม
อ่า เขาไปซื้อกัน ของใส่นี่ล่ะ
เออครับผม
เออ
อืม
ก็พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ก็ยังยืนหยัดอยู่ที่ชุดเดิมมันน่ะ
ครับผมหาสองตัวเก่าบ่ปูเน้นแต่ว่ามันก็มีเพิ่มเติมคือ อาหาศูนย์เนาะเพราะว่าเขาบอกแตงโมมาให้ปู
เออบักแตงโมมาให้
กับกับกับที่ว่าปูว่ารถมอเตอร์ไซค์ ต่ำเขา พาตกตกน้ำตาย
เออ ต้องน้ำตายนั่นนะ
ครับหกห้าสองมันก็อาจจะเป็นศูนย์มาแทนสองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ แล้วแล้วแต่โยมบ่สิคิดเอาดอก
ครับผมอืมให้เพิ่นเตียวเนาะปูเนาะ
เออ ก็จะก็ตีวนเวียนอยู่แถบเนี่ยเลขปูนมันบ่ได้ไปไกลดิ
อืม ครับผมอืม
คัน
คือของ
คันมันออกคันมันออกตรงๆเนี่ยเขาเจ้าก็ถือหลายเนาะ
ครับผมอืม
คันมันออกเพี้ยนเป็น แต้มหนึ่งสิเขาเจ้าก็ถืออีกคือ
อืมครับผม
แต่ว่าอัน แปดสองยังยังเป็นคนซื้ออยู่เด้อ
แม่นอยู่ครับผมยัง
เออเพราะว่าเลขปูดเขาเจ้าตามมันไม่เลขหน่อยหน่อยหน่อยตัวนึงนะ
ครับ ครับ เด็กบ่หลายอ่ะครับผม
เออเลขบ่หลายตัวกัน ฟังระเบียบกฎเกณฑ์แล้วก็ผู้ก็ อ่า มันก็มีอันคันที่เอาตามตรงๆแล้วมันก็มีห้าเจ็ดกับห้าสอง
ครับผม
แล้วก็มาฟันให้หมักโม่ก็เป็นห้าศูนย์
ครับอืม
ครับผม
แล้วบัดเพิ่นอะไรตัวเก่าน่ะแล้วแต่ผู้นั้นสิ
อืม
ซื้อผู้นี้สิบ่ซื้อดอกเพิ่นซื้อแปดสองนำอยู่ที่ให้แปดสองว่างั้นน่ะ
ครับ อืม ครับ
มันลงไปออกสี่ศูนย์นั่นตัวอันที่ปู่เว้า
เอาบักแตงโมมาวางไว้หน้ากุฏิปู่
เออ
แต่ว่า กุฏิปู่เพิ่นให้เบอร์ไว้คือยี่สิบหกบ่ปู่
เออเออยี่สิบหก
นั่น
อ่ะอยู่ในนี้พอดี
ก็อยู่ในนี่พอดีเด้ปู่อืม
อันบ้านเลขที่อันนั้น
อืม
ไอ้กุฏิหลังนี้สองหกกันละ
ครับ ครับผมนั่น
อยู่ในนี้
ที่อันนั้น ไอ้ที่คนตามมานั่นมันออกหกสองหกกันดิที่ว่าถึงหลายๆน่ะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าคนบ่สังเกตคนบ่ติดตามปุยลิ้นบ่ถึกดอก
อืม ครับผมอืม
อันอันงวดที่ผู้ผู้ให้สองหกน่ะมันบ่ออกมันบ่ออกหกสองหกน้ำก้นนี่
ครับผมอืม
งวดนั้นคือกันงวดอันเก้าสามคือกันมันบอกน้ำก้นมันออกน้ำก้นนี่แหละแต่ว่าเขาเจ้าถือ
อืม
ถือเอาถือเอาถือเอาอันแล้ว
เพราะเขาเจ้าเอาตัวเลขกันบอกก่อนมาซื้อ
อัน
ครับผม
เออเขาเจ้าบอกก่อนๆมันหน่อยตัวเขาเจ้าก็เลยบ่อันนั้นบ่ไปเอาหม่องไหนมาซื้อนะ
ครับผม
ก็ยังแปดแปดสองนี่เรื่องวดเนี่ย
อืมครับ
พักกันซื้อว่าจนล้นฟ้าแต่ว่าเลขตัวนี้มันอยากเต็มแม่แล้วล่ะ
<laughs> ครับผม